กรุงเทพมหานครเสนอรายการ นักผจญเพลิง ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า
สวัสดีค่ะ ความปลอดภัยจากสาธารณภัยต่างๆ โดยเฉพาะอัคคีภัยนะคะ ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของกรุงเทพมหานครที่กำลังเร่งพัฒนาค่ะ เพื่อสร้างความมั่นคงและก็มั่นใจให้กับชาวกรุงเทพมหานครและผู้ที่มาเยือนจากทั่วโลกค่ะ กรุงเทพมหานครมีเป้าหมายที่จะก้าวสู่การเป็นมหานครชั้นนำของภูมิภาค การบริหารจัดการด้านความปลอดภัยอย่างเป็นระบบมีมาตรฐานในระดับสากลจึงมีความสำคัญ เพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับผู้อยู่อาศัยและสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้มาเยือน การป้องกันและบรรเทาภัยจากไฟไหม้เป็นมาตรการเร่งด่วนที่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครหรือสปภ.ตระหนักถึงผลกระทบทั้งความสูญเสียและความเสียหายมากมายที่จะตามมา จึงเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและเครื่องมือสู่มาตรฐานสากล เพราะความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐาน เครื่องมือ อุปกรณ์ และยานพาหนะสำหรับดับเพลิงและกู้ภัย เป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะช่วยสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ จึงต้องพัฒนาให้มีประสิทธิภาพ ทันสมัย และเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
ปัจจุบันนี้นะครับเรามีสถานีดับเพลิงขนาดใหญ่อยู่ สามสิบห้า สถานี แล้วเราไปตั้งสถานีดับเพลิงย่อยอีก สิบสอง สถานีนะครับรวมเป็น สี่สิบเจ็ด สถานี แต่ก็ยังไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วกรุงเทพมหานครนะครับ เป้าหมายของดับเพลิงของเราเนี่ยก็คือการที่จะเข้าถึงที่เกิดเหตุให้ได้ภายใน แปด นาที นะครับตามมาตรฐานสากล การที่จะเข้าถึงที่เกิดเหตุได้ภายใน แปด นาทีเนี่ยการตั้งสถานีดับเพลิงเนี่ยเราจะต้องตั้งเพื่อให้อยู่ในรัศมีที่ รถของเราจะเข้าถึงที่เกิดเหตุได้นะครับ
นอกจากนี้สปภ.ยังมีแผนการสร้างศูนย์ฝึกดับเพลิงและกู้ภัยสำหรับใช้ฝึกซ้อมในลักษณะการจำลองสถานที่จริง เพื่อเพิ่มศักยภาพแก่เจ้าหน้าที่และการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอีกด้วยค่ะ ค่ะ และนั่นก็คือมาตรฐานความปลอดภัยสำหรับใช้รับมือวิกฤตสาธารณภัยอย่างมีประสิทธิภาพและทันต่อเหตุการณ์ค่ะ เพื่อให้กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้น พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร